รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
สวัสดีเมืองไทย วันนี้นำเสนอพระราชกรณียกิจด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ได้ทรงตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทยให้มีคุณภาพค่ะ จึงสนับสนุนการศึกษาให้กับประชาชนได้เรียนรู้ สามารถนำมาใช้ประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัว รวมถึงสามารถนำความรู้นั้นมาพัฒนาสังคมและประเทศชาติได้ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับโรงเรียนมัธยมศึกษาในถิ่นทุรกันดาร 6 แห่ง ไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้แก่โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 1 จังหวัดนครพนม โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 2 จังหวัดกำแพงเพชร โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภา 3 จังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 1 จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 2 จังหวัดสงขลา และโรงเรียนมัธยมสิริวัณวรี 3 จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ และนอกจากนี้พระองค์ยังทรงมีพระราชดำริให้นำพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ และทรัพย์จากผู้บริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลมาจัดทำโครงการทุนการศึกษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2552 และต่อมาทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร หรือมทส เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2553 ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชนที่เรียนดี ขยันหมั่นเพียร ประพฤติดี มีคุณธรรม และฐานะยากจนนะคะ เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงค่ะ